เค อัดหรือยัง อัดแล้ว สวัสดีทุกคนครับ เราไม่เจอกันนานพอสมควร นานมาก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หลายปีมาก เราไม่เจอกันนานแค่ไหน ก็คลิปล่าสุดเมื่อ สาม เดือนที่แล้ว สี่ เดือนที่แล้ว หก เดือนที่แล้ว เจ็ด เดือนที่แล้ว แปด เดือนที่แล้ว สิบ เดือน สิบ เดือน หนึ่ง ปี ระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาก็เรียกว่าไม่มีอัปเดตเลย เพราะคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปดองนะ เรียกว่าเป็นการ recap แล้วกันนะครับว่า recap ปี สองพันยี่สิบสี่ พูดถึงอดีต ปัจจุบัน อนาคต สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไงบ้าง มาตอบคำถามที่หลายๆคนนิยมถามกันมาก่อนเลยนะ คำถามแรกเลยว่าเรียนจบหรือยัง และชีวิตหลังเรียนจบเป็นยังไงบ้าง ผมเรียนจบแล้วนะครับ เอ๊ะ หรือว่าต้องเรียกว่ายังเรียนไม่จบอะ คือผมเรียนจบแล้วแต่ยังไม่ได้รับปริญญาครับ ชีวิตหลังเรียนจบเป็นยังไงบ้าง ก็ก็ทำงานครับ เรียนจบก็ออกมาทำงาน ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับ ปัจจุบันนี้เป็น software developer ที่บริษัทแห่งหนึ่งครับ ก็คือบริษัทที่ผมฝึกงานมานี่แหละ ผมก็ทำงานต่อที่ที่ผมฝึกงาน ส่วนในเรื่องของใช้ชีวิตประจำวัน ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็มีการไปทำ TikTok นิดนึง สามารถไปติดตามได้นะครับ คอนเทนต์ก็จะไม่เหมือนใน YouTube สักเท่าไหร่ทำสนุก joy ๆครับ แล้วก็มีคำถามที่หลายคนชอบถามเข้ามาว่าไม่ลงคลิปแล้วหรือเปล่า ก็ก็ก็จริงก็ไม่ได้ลงคลิป YouTube นานนานมากๆ ส่วนใหญ่คลิปที่ลงใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นคลิปที่ดองเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ที่ไม่อยากจะตัดคลิปรู้สึกเบื่อก็เลยไม่ได้ทำครับ ก็มีทำ TikTok บ้างเล็กน้อยสามารถไปติดตามได้นะครับ ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง happy ดีครับ ช่วงนี้ happy ดี มันเป็นกราฟที่แบบว่าตรงๆอ่ะมันไม่ได้ peak รู้สึกตื่นเต้น แต่มันก็ไม่ได้ down อืมมันเป็นแบบนิ่งๆครับ งานอดิเรกตอนนี้ทำอะไร งานอดิเรกตอนนี้ไม่มี ผมรู้สึกกำลังหางานอดิเรกให้ตัวเองอยู่ว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเราชอบทำอะไรนะในงานอดิเรก บางคนในเวลาว่างเขาเล่นเกม บางคนในเวลาว่างเขาอ่านหนังสือ บางคนในเวลาว่างเขาเล่นดนตรี บางคนในเวลาว่างเขาทำโน่นนี่นั่น แล้วเราในเวลาว่างเราทำอะไรนะ ผมตอบตัวเองไม่ได้ว่าตอนนี้ผมทำอะไร งานอดิเรกผมเป็นอะไร เรื่อยเปื่อยครับ สิ่งที่สำคัญในตอนนี้คืออะไร เวลาครับ เวลานอน รู้สึกเหมือนแบบไม่มีงานอดิเรก แต่ก็นอนตีสอง นอนตีสาม ตื่น แปดโมงเช้าไปทำงาน อืม อยากได้เวลานอนครับ เวลาสำคัญ ถ้าให้นิยามตนเองในตอนนี้ก็จะเป็นทุกอย่างมันดูนิ่งอะมันมันไม่ได้ชัน กราฟมันไม่ได้ชัน กราฟมันไม่ได้ดิ่ง กราฟมันนิ่งๆครับตอนนี้ อันนี้คือปัจจุบันครับ เอ่อ เราบันทึกเราก็พูดถึงเรื่องของอดีตดีกว่า เราพูดถึงว่า เอ๊ะ ทำไมตอนนี้เราไม่ลงคลิป สาเหตุอะไรที่ทำให้เราไม่อยากจะทำคลิป ก็เรียกว่าเป็นการทบทวนตัวเองไปเลยละกันนะครับ ผมย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของการทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมานะครับ จริงๆก็มีทำมาหลายช่องอยู่ ทำกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะอยู่ช่วงม.ต้นครับ ฝึกเล่นดนตรีจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ย ฝึกเล่นกีตาร์ แล้วก็เห็นการ cover เพลงลงลงใน YouTube อะไรต่างๆเงี้ย ก็เลยอยาก cover เพลงลงบ้างดู มันดูเท่ดีอะเออ มันดูสนุกดีอะ เริ่มต้นจากอย่างนั้นแหละครับ ก็เริ่มอยากทำเพลงอะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็ก็ชอบใน เรื่องดนตรี แต่มันก็ไปไม่สุดเพราะว่าก็ด้วยตัวเองด้วยแหละ แล้วก็แบบ เราไม่รู้ว่าเราควรทำอะไร เก็ตปะ ถ้าฉันอยากจะเก่งไปกว่านี้ ฉันอยากจะแบบ ไปไกลกว่านี้ ฉันต้องทำอะไร เราไม่รู้ไปปรึกษาใคร เราก็เลยไม่ได้ทำตรงนั้นต่อ ก็เลยมีทำ YouTube เล่นกับเพื่อน มันสนุกตรงที่แบบเราไปถ่ายคลิปกับเพื่อน เล่นสนุกกับเพื่อนที่โรงเรียน แล้วก็มาลง YouTube แล้วก็เก็บไว้ดู อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชอบในการทำ YouTube คือมันได้บันทึกเรื่องราวบางอย่าง ผมเป็นคนที่ เขาเขาเรียกไม่รู้เรียกว่า type อะไรที่แบบคล้ายๆการโหยหาอดีตประมาณนั้น ชอบไปนึกถึงอดีตแล้วมันมันดูมีความสุข นึกถึงว่าช่วงเวลานั้นอ่ะฉันทำอะไรอยู่นะ มันก็มันก็ joy มันมีความสุข แต่หลาย ๆ ครั้งผมลืม หลายอย่างผมลืมไปเยอะมากม.ปลาย เราเรียนกันยังไงวะม.ปลายกลุ่มเพื่อนเราเป็นยังไงบ้าง อาจจะจำเพื่อนได้แต่จะจำได้ไม่หมดว่าเราไปทำอะไรที่ไหนบ้าง ในเหตุการณ์เล็ก ๆ เหตุการณ์ใหญ่ๆก็อาจจะจำได้ ช่วงมหาลัยที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองเฮ้ยตอนอยู่หอในจำได้ว่ามันก็สนุกอะแล้วมันสนุกสนุกแบบไหนอะเราเอาเวลาว่างทำอะไรอะเราเราทำอะไรอยู่ตอนนั้นอะหลายๆอย่างเราลืมไป การทำแล้วก็บันทึกเก็บไว้ในช่อง YouTube อะแล้วผมก็กลับไปดูผมผมจอยแล้วมีความสุขมาก จริงๆในช่อง YouTube ก็มีช่องนี้แล้วก็อีกช่องที่เราก็ปิดไป ก็มีคลิปที่ดองไว้กับเพื่อนๆเยอะมาก หลายร้อยคลิป ตั้งแต่เด็กที่แบบเราไปร่วมค่ายนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าผมอยากจะทำแล้วก็เก็บไว้ดูกับเพื่อน ดูว่าการเติบโตของเรามายังไงครับ แต่ตอนนี้ก็มีการทำคอนเทนต์ใน TikTok ซึ่งคอนเทนต์มันก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนใน YouTube YouTube จุดประสงค์ก็คือแบบบันทึกความทรงจำเรื่องราวต่างๆ ส่วน TikTok ก็คือคอนเทนต์ที่แบบเอาฮาเอา dark เอาตลก เอาดราม่าไม่รู้ แรงบันดาลใจเริ่มต้นนะครับก็คือเกิดจากการอยากทำ cover เพลง แล้วก็บันทึกเรื่องราวเก็บไว้กับเพื่อนๆครับนั่นคือแรงบันดาลใจในการทำช่องครับเดินทางมาหลายปีหลายๆช่วงก็ไม่ได้ทำคลิปไปแล้วก็กลับมาทำไม่ได้ทำคลิปไปแล้วก็กลับมาทำทำไมถึงอยู่ทำคลิป ผม ตกตะกอนมานานมากว่า อะไรที่ทำให้ผม มีคลิปนะ มีคอนเทนต์นะคอนเทนต์มีไอเดียในหัวเยอะแยะเลย อะไรที่ทำให้ผม ไม่ทำมันออกมา ในสิ่งที่เราอยากทำ เฮ้ยผมอยากไปถ่ายแบบสัมภาษณ์คน ผมอยากไปถ่ายแบบรู้จักคนมากกว่านี้ทำไมผมถึงไม่ไปทำสิ่งนั้น ผมมีคอนเทนต์ vlog มากมายที่ผมบอกว่าผมอยากบันทึกเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เก็บไว้ในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าให้ผมจำได้ว่าผมมีพ้องเพื่อนกลุ่มนี้ ให้ผมจำได้ว่าผมสนิทกับคนคนนี้มากแค่ไหนให้คนคนนี้รู้ว่าเราสนิทกันเราทำอะไรด้วยกันมามากแค่ไหน มีคลิปเหล่านี้เยอะแยะที่เราจดจำถ่ายเก็บไว้ เอ๊ะทำไมเราถึงไม่เอาคลิปเหล่านี้มา on air บน YouTube ที่เราอยากจะทำตามจุดประสงค์ของเรา ผมได้ไปศึกษามามันคือความเป็น perfectionist ในตัวของผมครับความเป็น perfectionist อ่ะ มันรู้สึกว่าเราจะทำอะไรเราต้องทำได้ดีเว้ย ถ้าเราทำได้ไม่ดีเราไม่ทำดีกว่า เออผมผมอาจจะเป็นแบบนี้จริงๆผมมีคลิปดองไว้ห้าสิบจิก ในการบล็อกนู่นนี่นั่น ผมก็มาวางไทม์ไลน์แล้วตัดผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัดตรงนี้แม่งต้องใช้เวลาสองวันผมต้องว่างแบบสองวันเต็มๆผมจึงจะมาตัดเพื่อให้มันได้คลิปที่ดีที่สุด เมื่อตัดไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าแม่งไม่ work ว่ะ ผมก็จะหยุดตัดไปเลย มันคือความเป็น perfectionist เราอยากทำให้มันได้ดีอะถ้ามันทำได้ไม่ดีเราไม่อยากทำจนเราลืมไปว่าเอ๊ะเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะ อ๋อเราอยากบันทึกเรื่องราวนี้เก็บไว้ นั่นแหละครับคือเหตุผลที่หลายๆครั้งก็หยุดทำคลิปไป ถ้ารู้สึกว่ามีช่วงเวลาแค่สามชั่วโมงต่อวันสองชั่วโมง เราตัดไม่เสร็จหรอกตรงนี้เราจะไม่ตัด นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ เรียนรู้ก็ต้องปรับปรุงไปและตอนนี้คิดว่าอยากจะมาทำต่อไหมก็เริ่มจากคลิปนี้เลยละกันเดี๋ยวถ่ายวันนี้ตัดวันนี้เลยลงวันนี้เลยถ้าได้เห็นก็คือตัดวันนี้ถ้าไม่ได้เห็นก็คือดองต่อไป หลังจากนี้ก็จะเร่งๆทำคลิปที่ดองไว้ให้เสร็จนะอืม ลดความเป็น perfectionist ของตัวเองลงมานิดหน่อย ครับตอนนี้ก็มีแรงบันดาลใจใหม่ๆครับที่ทำให้อยากจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งนึงคือถ้าพูดถึงการทำ YouTube หรือทำอะไรก็เหอะหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณทำ YouTube ได้เงินนี่มันมันกลายเป็นเหมือนกันความคาดหวังของสังคมคุณทำคุณต้องทำจริงจังทำเพื่อได้ make money คุณทำคุณต้องทำได้ดีทำเพื่อบลาบลาบลา แต่มองย้อนกลับไปเอ๊ะจุดประสงค์ของเราเราอยากจะบันทึกเรื่องราวเราจะแชร์เรื่องราวเราอยากจะ เราอยากจะให้เราในอีกคนหนึ่งที่เรากำลังเติบโตได้เห็นคลิปของเราและเติบโตได้มาอย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ของเราจริงๆหรือเปล่า หลายๆครั้งเราก็เอาความคิดเห็นของคนอื่นมาคิดว่าเอ๊ะฉันต้อง ทำเพื่อ make money นะฉันต้องทำเพื่อนู่นนี่นั่นนะแต่บางครั้งเราอาจจะทำเพื่อไม่มีจุดประสงค์ก็ได้หรือเปล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆของผมก็คือผมเห็นคนหลายคนมากเขาทำสิ่งสิ่งหนึ่งได้เป็นหลายปีเลย ห้าปีสิบปีห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเขาก็ทำช่อง YouTube ทุกวันนี้เขาก็ยังทำอยู่เพราะเขารู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรคน stream เกมคนดูน้อยมากเขา stream มาปีสองปี เป็นผมสามเดือนแรกไม่มีคนดูงี้ผมยกเลิกไปแล้วครับ เพราะเรากำลังคิดว่าฉันจะทำเพื่ออะไร แต่เขามีความสุขไหมระหว่าง stream เขามีความสุขครับ เขาก็ก็ stream ไงก็ก็ฉันมีความสุขกับการ stream อะทำไมฉันต้องไปคิดว่าฉัน stream เพื่ออะไรก็รู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจกับอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นน้องชายผมก็ stream เกมอยู่นะครับไปติดตามได้นะครับ The Pat ครับอืม เขาก็ stream เกมมาปีกว่าละผมค่อนข้าง respect กับคนที่ฉันชอบสิ่งนี้อ่ะฉันทำสิ่งนี้อ่ะ ฉันก็จะทำมันไปเรื่อยๆโดยที่ฉันไม่ได้บอกว่าฉันทำถ้าไม่ได้แบบนี้ฉันจะไม่ทำไม่ได้แบบนั้นจะฉันจะไม่ทำเพราะสิ่งนี้มันคืองานอดิเรกของเราอ่ะ มันคือ ต้องมีวินัยระดับหนึ่งอ่ะ ก็เลยเอ๊แล้วมองกลับมาที่ตัวเองแล้วงานอดิเรกของเราคืออะไรเป้าหมาย ที่อาจจะเคยตั้งไว้แล้วในอดีตตอนนี้ ไม่รู้ว่าไม่ไม่แน่ใจกับเป้าหมายนี้แล้วตอนแรกว่าเรียนจบแล้วอยากจะเรียนต่ออะไรประมาณนี้ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วครับ ไม่รู้หลายอย่างทำให้เริ่มไม่มั่นใจแล้วในหนึ่งปีที่ผ่านมาครับสองพันยี่สิบสี่มีอะไรน่าภูมิใจไหม ที่ เราทุ่มเทพยายามไปสองพันยี่สิบสี่ต้นปีเราทำอะไร ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงฝึกงานอยู่ครับฝึกงานจบประมาณเมษาแล้วก็เริ่มทำงานก็หลักๆก็น่าจะเป็นอ๋อตอนทำงานมีกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรม เป็นคล้ายๆประกวดสตาร์ทอัพภายในบริษัทอะไรประมาณนี้ครับ ก็ผมก็ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าตลาดฮับครับ ไปหาดูได้นะครับตลาดฮับ ดอท คอม ครับ ไม่ต้องไปดูหรอกครับถามว่าทุ่มเทไหมก็ทุ่มเทระดับหนึ่งครับแต่ผมก็คิดว่ามันก็เต็มที่กว่านี้ได้มันอาจจะด้วยความเป็นเด็กด้วยความเป็นหลายๆปัจจัยครับแต่ก็ภูมิใจที่ตัวเอง ตั้งใจทำอะไรบางอย่างเรียนรู้ใช้คำว่าเรียนรู้ดีกว่าผมรู้สึกว่าผมทำสิ่งนี้เพื่อการเรียนรู้ครับ นี่เดี๋ยวให้ นี่ แล้วก็ได้ถ้วยรางวัลตัวนี้มาตลาดฮับครับ ฝุ่นขึ้น เราทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วณช่วงวัยและเวลานั้นกลับไปแก้ไขอดีตได้เราอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรนี่เป็นคำถามที่เวลาพูดถึงอดีตแล้วทุกๆคนจะกลับไป ถามคำถามนี้ถ้าอยากตอบแบบเท่ๆเขาจะตอบว่าผมไม่อยากกลับไปแก้อะไรเลยครับก็จริงมันทำให้เราเป็นเราในวันนี้ถ้าเราโอเคกับปัจจุบันนี้เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรในอดีตเลย แต่ถ้าสมมุติว่ามันไปแก้ไขได้จริงๆผมคิดว่าในหลายๆครั้งอ่ะ ผมก็ตัดสินใจทิ้งหลายๆโอกาสไปครับมีโอกาสเข้ามาแล้วความกล้าณเวลานั้นยังไม่มากพอที่จะคว้าโอกาสนี้ไปครับแต่บางทีมันก็จะไม่มีโอกาสครั้งที่สองนั้นออกมาอีกแล้วนะครับประมาณนี้ละกันเรื่องของอดีต ต่อมาเรื่องของอนาคตคิดว่าจะกลับมาลงคลิปอีกไหม จะกลับมาเมื่อไหร่ก็เริ่มจากคลิปนี้เลยครับก็หวังว่าจะเคลียร์คลิปเก่าๆให้ทิ้งก่อนอืมกับคำถามต่อมาเลยคือมีคลิปดองไหมมีคลิปดองเยอะ เริ่มจากเอ่อเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วไปเขาชนไก่รอดอปีห้า เพิ่งตัดไปคลิปเดียวครับน่าจะมีประมาณสักเจ็ดคลิปได้ ก็จะตัดคลิปกลุ่มนี้ให้หมดครับเออแล้วก็มี vlog ตอนมหาลัยอีกสัก vlog สอง vlog ต่อตัดตัดให้หมดครับ อยากจะทำคลิปแบบไหนอยากจะทำอะไรในปีสองพันยี่สิบห้าหลักๆเลยก็อยากจะลองทำ vlog แต่จริงๆก็ลองผันไปทำใน TikTok ดูแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงวันที่เราสามารถทำ vlog ได้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเสาร์อาทิตย์แล้วเสาร์อาทิตย์มันก็ก็อยากจะพักกับบางทีอ่ะมันก็ไม่รู้จะไปไหนอืมก็เลยไม่ค่อยได้ทำ vlog นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำเก็บบันทึกเรื่องราวเพื่อนความคิดทัศนคติณเวลานี้นะครับณเวลาต่างๆดีกว่า อยากลองทำ stream ครับจริงๆก็เคยลองทำแล้วแหละชอบชอบ stream มากนั่งคุยกับเพื่อนใน stream นั่งทำโน่นนี่นั่นแต่ว่าหลักๆก็ไม่ค่อยเล่นเกมก็เลยไม่รู้จะทำ stream อะไรไม่รู้จะทำ stream แนวไหน หรือว่าแบบหุยเวลาที่แบบได้อย่างเล่าให้ฟังก็คือแบบอยู่ที่บริษัทอะเวลาเขามี stream กิจกรรมอะไรเงี้ยเราไปเป็นเบื้องหลังอะรู้สึก รู้สึก joy อะแบบนั่งช่วย set stream นู่นนี่นั่นมันก็สนุกดีนะครับอืมชอบความเป็น stream ที่แบบ ได้ relate กับคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่ค้างคาอยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพูดถึงตลาดทับครับจริงๆผมต้องทำโครงการนี้ให้จบ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำมาสัก เดือนสองเดือนละ มันหมดไฟเหรอวะ <laughs> ไม่อยากใช้คำนี้เลยเออ ก็ ยังจับจุดไม่ได้ครับว่าเราต้องการอะไรกันแน่ครับอยากทำไหมก็อยากทำครับแต่บางทีบางอย่าง เราก็ทำคนเดียวไม่ได้เรามาแบบเพื่อเรียนรู้แต่เราไม่รู้อะไรเลยว่ามันต้องทำอะไรต่อไปวะ เราจะเรียนรู้สิ่งนี้ได้อย่างไรวะอะไรอย่างนี้ครับ สิ่งที่อยากจะลองทำในปีใหม่ๆครับแน่นอนก็จะเป็นคอนเทนต์ vlog หรือว่า stream จริงๆก็อยากจะมีกิจกรรมหลายอย่างที่อยากลองทำครับอยากไปลองเริ่ม อยากไปลองเล่น surfboard สเก็ตบอร์ดเคยเล่นแล้วอยากลองเล่น surfboard ดู อยากไปเล่นกีฬาผาดโผนหลายๆอย่างที่แบบ ท้าทายกว่าเดิมอยากจะไปเที่ยวที่ใหม่ๆ จะจะไปรู้จักคนใหม่ๆอยากจะไป ทำอะไรที่ตัวเองยังไม่กล้าที่จะทำมากขึ้นโดยเฉพาะเออการอยู่คนเดียว เริ่มเริ่มเริ่มชอบการอยู่คนเดียวจน <laughs> เริ่มคิดว่าตัวเองเป็น introvert อะตอนเนี้ยเออ อยู่คนเดียวแม่งเท่อะอยู่คนเดียวแม่ง แม่งเก๋าอะแม่งเท่อะอะไรอย่างเงี้ยเออการเริ่มต้นที่ดีในปีนี้คืออะไรการเริ่มต้นที่ดีในปีนี้น่าจะเป็นการจัดระบบนะครับตอนนี้ห้องก็เพิ่งจัดห้องไปหนึ่งรอบแบบก็ยังรกอยู่จัดทุกอย่างให้มันลงตัวในนี้หมายถึงโฟลเดอร์ในคอมในนี้หมายถึงสิ่งที่อยู่ในหัวในนี้หมายถึงเป้าหมายต่างๆหรือว่าอะไรที่เคยวางไว้ ในนี้หมายถึงหนังสือที่ดองมาแล้ว สองสาม ปีก่อนเมื่อประมาณตอนผมอายุไม่รู้อายุยี่สิบมีอะไรสักอย่างอะคลิปไปหาดูได้จริงๆวันนั้นนะผมอัดคลิปอยู่สองคลิป คลิปหนึ่งอ่ะคือคลิปที่ Public ออกไปอีกคลิปหนึ่งอ่ะคลิปคลิปที่ไม่ได้ Public จริงๆอัดอยู่สามคลิป สองหรือสาม สอง สองถูกแล้วเออคลิปที่ไม่ได้ Public อ่ะผมตั้งเวลาลงในอีกสองปีถัดมาครับแต่สองปีนั้นผมไปปิดก่อนไม่ให้มันลงไม่ให้มันเอ่อไม่ให้มัน Public ออกไป คลิปนั้นน่ะผมพูดถึงผมซื้อหนังสือมากองนึงหวังว่าตัวเองจะอ่านหมด ระหว่างสองปีนี้ทุกวันนี้ยังไม่ได้แกะออกจากซีลเลยครับยังซีลอยู่กองอยู่ครับก็ อืม ไม่ไม่ไม่ได้ทำตามเป้าหมายนั้นเลย ถ้าอยากจะแนะนำตัวเองในอนาคตสักหนึ่งคำแนะนำอยากจะแนะนำอะไร ผมอยากจะแนะนำให้ตนเองมีความกล้ามากกว่านี้ครับ กล้าในการทำอะไรต่างๆ หลาย ๆ อย่างครับ ในการลองผิดลองถูกในการในการกล้า ปกติ recap มันต้องมาแบบว่า feel ตั้งเป้าหมายอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมก็ไม่มีเป้าหมายจะตั้งนะครับ ในปีนี้ยังคิดไม่ออก เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูว่าเมื่อก่อนนะผมตั้งเป้าหมายยังไง ผมเมื่อก่อนอันนี้เปิดดูอันเก่าๆ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม นี้น่าจะอยู่มหาลัย มหาลัยปีปีปีสามปีสี่ปีสามปีสี่ปีสี่ประมาณนี้แหละ สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นน่ะผมต้องไปสอบภาษาอังกฤษให้ผ่านครับ ที่ผมจดไว้หน้าจอ ก็ก็สอบผ่านแล้ว อ่านหนังสือซึ่งไม่อ่านครับ อันนี้พลาดไป แล้วก็มีเป้าหมายในเรื่องของเอ่ออยากดูการลงทุนไหม การเขียนโปรแกรมไหม การเขียนโปรแกรมอาจจะทำลงทุนก็อาจจะไม่ครับ สองพันยี่สิบสี่ เขียนไว้ว่าทุกอาทิตย์ควรจะไปออกกำลังกาย อันนี้น่าจะทำได้ไม่ครบครับ แต่ก็ทำได้ระดับระดับหนึ่ง อ่านหนังสือทุกเดือน ไม่ ทั้งปีอ่านได้ไม่ถึงสองเล่มครับ เอ่อ หวังว่าจะลงคลิปทุกเดือน ทั้งปีก็ลงได้ไม่กี่คลิป แต่ถ้านับเป็นของ TikTok ก็อาจจะทำได้ครับ อืม ประมาณนี้เอง ตั้งเป้าหมายน้อยมาก แต่ก็ไม่ไม่ได้ทำถึง แค่ตอนนั้นรู้สึกว่า เอ้ย ฉันทำไมต้องซีเรียสกับเป้าหมายขนาดนั้นนะ ฉันเป็นคนล้มเหลวบ้างก็ได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าในระหว่างการเดินทางของปี สองพันยี่สิบห้า จะทำให้เราได้ไปพบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆไหม เพื่อนใหม่ๆไหม เส้นทางใหม่ๆไหม ประสบการณ์ใหม่ๆไหม แต่ก็หวังว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ